เฮ้ สวัสดี เราอยู่ในเกมGTA V กันนะครับผมก็อยู่ในเซิร์ฟออนไลน์กันนะครับผมตอนนี้เราได้ จะเปิดร้านขายกันนะครับผม แต่กรณีนี้คือจะต้องเพิ่ม ของแถมอยู่หน่อยๆหนึ่งอย่างเช่น รอบที่แล้วคือเราเพิ่มแค่เราแค่ให้เพชรหนึ่งเพชรหยาบหนึ่งก้อนใช่ไหมหนึ่งอัน แต่อันนี้ผมจะให้เป็น2อันนะครับว่าเพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันยากมาก <laughs> เพราะว่าตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ในที่ที่ ปลอดภัยเท่าไหร่นักก็อาจจะเป็นพื้นที่ที่อันตรายที่สุดเพราะว่า อยู่บนเขาดูเลย อย่ารู้ว่าเขาจะขี่รถขึ้นมากันยังไงนะครับผม แต่ข้าพวกมอเตอร์ไซค์น่าจะ ถ้าทางได้อยู่แต่รถน่าจะยากอยู่แต่นั่นแหละคือความมัน ตายแล้วไม่รับผิดชอบนะครับ <laughs> โอเค มันจะดูยากไปเปล่าวะ แต่มันก็ยากจริงๆอะแหละเอาตามหลักจริงๆอะยาก ใครบ้ามันจะไปปีนเขาถูกปะ ดูนี่ขายหิน 4,500 แถมฟรีเพชรหยาบ2ก้อนนี่คือความที่ผมแถมเพราะว่า มันอย่างน้อยก็ <laughs> ได้ตังค่าซ่อมอีก 1,000 เข้าใจไหมเพชรมันขายเกินนะประมาณก้อนละ1,000ผมขาย2ก้อนแค่ 2,000 แล้วอะมัน คุ้มอยู่แล้ว 4,500 เอาจริง แค่หินก็คุ้มแล้ว <laughs> เปิดขายครับประมูล <laughs> เอาไม่ใช่เปิดขายของแล้วครับผม เปิดขายครับเปิดขาย คืออย่ารู้แต่ละคนเขาจะขึ้นมายังไงกันนะครับผม <laughs> ผมขึ้นรถมาเนี่ยขับรถขึ้นมาจากทางนู่นน่ะ มาไกลอยู่พอสมควรมาไกลมาก โพสอีกรอบหนึ่งนะครับผมเพราะว่า เผื่อไม่มีใครเห็นข้อความนี้นะครับผม โพสไปนะครับ <laughs> ดูชื่อด้วยครับ EX คนดีหรือเปล่า <laughs> อุ้ยมันจะมีใครขึ้นมาหากูไม่ได้อะ <laughs> ไม่มีช่องทางติดต่อผมได้นะครับผมนอกจากทวิตต้องทักผมเลย BWG ชื่อตัวละครอะไรอย่างนี้ โอ้แรงนะเนี่ย <laughs> <laughs> ครับ <laughs> เออคิดดูเพชรสองก้อนอ่ะเออใครจะมาเออคิดดู คิดดูดิ ประกาศโพสต์ที่3นะครับผมเพราะว่า เผื่อก็ไม่มีใครเห็นนะครับผม โอ้ยอย่าเห็นสภาพคนขับรถขึ้นมาจริงๆจังๆเลยนะมันคงไม่มีใครขับเครื่องบินขึ้นมาใช่ไหม ใช่ไหม ใช่ไหม ภาพวิว เฮ้ยเงาเงา จะโดนผีหลอกไปเนี่ย <laughs> ไอ้นี่บนเกาะใหม่ใช่ไหม ไม่น่าใช่ ชอบชุดมากกว่า เออ โบแรงนะเนี่ย อ้าว มันก็ต้องให้คุ้มค่าแรงขับมาขึ้นข้างบนนี้หน่อย นะ มันอยู่บนเขาสุดอะ <laughs> สูงที่สุดในเมืองแล้วมั้ง เออ เออใช่ เสียงเหี้ยอะไรวะ กูคิดไปเองกูเริ่มหลอน <laughs> เริ่มหลอนสุดๆ เออเริ่มหลอนเริ่มหลอนเริ่มหลอน จะโพสอีกรอบหนึ่งนะครับผม เอาไปใช้ไม่ได้ โปรมันต้องแรง ค่าซ่อมรถ <laughs> โอเค โปรแรงโปรแรง ไม่มีใครเห็นพิกัดเราหรือ ว่ายังงงเรื่องพิกัดอยู่เหรอ <laughs> แต่ว่ามันจะมีใครขึ้นมาหากูบ้างไหม เฮ้ยเหี้ยยากว่ะไอ้รอบนี้ยากจริงรอบนี้ยากจริง โปรมันต้องแรง ไอ้เหี้ยมันจะมีคนขึ้นมาจริงป่าวะ ฮะ <laughs> ไอ้เหี้ยมีจริงว่ะ โอ้ขึ้นมาจริงด้วย เอ้ยระวังรถระวังรถรถตกเขารถตกเขาซวยเลย <laughs> โอ้มีใครมาไหมเนี่ย
โอ้ผมมาถึงคนแรกแล้วมันก็รู้อยู่แล้วรู้ของอ่ะ
เอ้ย เออได้
เออเดี๋ยวเซลฟี่โชว์ป่ะเดี๋ยวผม act ก่อน
เออขอถ่ายรูปก่อนขอถ่ายรูปก่อน
มีท่า act ป่ะมีท่า act ป่ะที่ขอโพสท่าก่อนดิ
ก็ นายโพสต์ดิเดี๋ยวเราถ่าย
อ๋อผมกางร่มให้แล้ว
เดี๋ยว ไอ้ยได้มาอีกมุมหนึ่งดิอีกด้านหนึ่งดิ
โอเคแป๊บๆเลือกท่าก่อนนะใจเย็น
คิดว่าจะไม่มีใครขึ้นมาแล้วอีกเนี่ยบนเขาเนี่ย <laughs> สูงชิบหายเลย
ไม่ผมฟาร์มไอ้นี่มะเขือเทศอยู่ไงอยู่ใกล้
อ่า
ๆแป๊บหาท่าก่อนดิ
โอเคโอเค เออคิดว่าจะไม่มีใครขึ้นมาแล้วนะ แม่งโคตรสูงเลยอ่ะ
เฮ้ยนั่นนะ เห็นคุณจัดกิจกรรมให้ก็เล่นหน่อยไงใช่ปะล่ะ
อ่าใช
เออเดี๋ยว่เหงากันแย่
อ้าวมาแล้วอีกคนนึงใครมา เออเดี๋ยวใครมาอีกอะ โอ้ เอ้ย ช้านิดนึง โอ้โห
จัดไปครับโอ้โหหมอทิ้งงานมาเลยเหรอ
โอ้โห
ทันเปล่าทันเปล่า
จ้า
เอ้ยช้าแล้วอ่ะได้แล้ว
ไม่ทันแล้วผมจองแล้วถ่ายรูปกันดีกว่าครับ
นี่ไม่ได้ถ่ายไม่ได้
ไหนมุมไหนมุมไหน
ถ่ายไม่ได้ ถ่ายไม่ได้ นี่พรขึ้นมาเลยเหรอหรือพี่ชายขึ้นมาเอา
เออเออเดี๋ยวผมขึ้นมาเลยอ่ะ ได้เห็นรถด้านข้างนะ
เอ๊ะหนูเข้าใจ
ด้านข้างปะรถดำกับรถเริ่มต้นอ่ะนั่นอ่ะรถผม
โคตรแจ๋วเลยว่ะ
เอ๊ะหนูเข้าใจพี่ชายอะให้หนูไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ครับกฎ
แต่ผมมาถึงก่อนนะดี
หนูอุตส่าห์พา
กติกาครับ กฎกติกาครับ
อุตส่าห์พาป๊าป๊าขึ้นมาเอาเนี่ย
<laughs> กฎกติกาครับคือคนแรกครับ
แจ๋วว่ะโอ้โหขุดเหมืองก็เหนื่อยแย่แล้วเรายังทำอย่างนี้ด้วยเหรอ
เออทำอย่างนี้สิ
โคตรกิจกรรมประชาชนเลย
ไม่คือผมทำช่อง
หนูเสียใจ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 หนู
YouTube อ่ะ
อ๋อ
เสียใจ
อันนี้กำลังอัดคลิปอยู่
หนูเสียใจ
แจ๋วว่ะ
หนูเสียใจ
เลข ID อะไรครับ
508ครับ
ใช่ใช่ใช่
508ใช่ไหม
ใช่ครับ
508
ใช้กิจกรรมนี้ก็มีคนติดตามเยอะ
เอ๊ะเอ๊ะ โอเค อ่าแล้ว508ใช่ไหม
ครับ
ลืมเมื่อกี้ลืม ตามสัญญา
โอเคครับเงินอีก
ความยากลำบากของคุณ
โอ้โหคิดว่าจะมีเงินอีก2 ล้านอะไรอย่างนี้ กระเป๋าอะไรครับ
<laughs> เฮ้ยผมไม่ได้รวยนะกระเป๋า
ครับ
310 4,500
อันนี้เปล่าผมโอนเช็คก่อนนะ EX คนน่ารักถูกไหม
ใช่ครับ
โอเคครับ310
โอ้มาช้าแล้วมีคนได้แล้ว
โอเคขอบคุณครับ
โอ้มาช้าไปเนี่ย
เออ
<laughs>
ผมบอกแล้วตามสัญญาอาจจะคืนนี้อาจจะมีอีกรอบหนึ่งผมแค่ไปขุดหินอีกรอบหนึ่งแต่ต้องหาพิกัดพื้นที่ก่อน
เฮ้ยแต่ว่า
โอ้โหแต่คือแบบทางขึ้นนี่โคตรลำบากเลยนะ
อ๋อแล้วนายไม่ถามสภาพรถเราเหรอรถเราคันนู้นอะ
ไม่แต่ขึ้นทางนี้ง่ายนะเนี่ยทางมะเขือเทศอ่ะ
<laughs>
เนี่ยทางเนี้ยขึ้นได้
อ๋อครับ คือ
หรือแต่ทางมะเขือเทศง่ายกว่านะเนี่ย
ตอนนี้มีใครแบบมีถังน้ำมันสำรองไหมครับคือ รถผมน้ำมันจะหมดแล้วอะ
ไหนไหนเดี๋ยวช่วยเติม
นะครับนะครับ
<laughs> โอ้ โชคดีนะครับทุกคน โอเค ได้เวลาลงเขาแล้วเรียกอะไรระบากกูแล้วล่ะ <laughs> เดี๋ยวเราต้องทำแสดงความดีก่อนนะครับ จิบหายแล้วกูลืม <laughs> โอเค
นะ
โอ้
คน
เดี๋ยว
มีคนบอกว่าสนุก
อะไรเหรอ
เนี่ยคนเมื่อกี้เขาบอกว่าสนุกดีนะครับอย่างเงี้ยกิจกรรมเนี่ย
บอกแล้วตามสัญญาจริงๆเพชรสองก้อนโบ
โอเคแล้ววิธีลงนี่ลงไงกิ้งลงเลยปะง่ายสุด
อะ
<laughs> กิ้งลงเลยง่ายสุด
เอาผมขึ้นมาด้านนู้นน่ะด้านซ้ายอะครับ
อ่าโอเคขอบคุณครับ
ครับ
ขออีกรอบนะตอนกลางคืนอ่ะ
ได้แต่รอบนี้จะยากนิดนึง
อ่าจัดไป อ่าโอเคครับ
อาจจะเป็นพื้นที่ประจำที่ทุกคนรู้แต่ไม่ส่งพิกัดให้
โอ้โหได้ดีได้ดีอย่างนี้
ครับ โอเคครับเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับ เอาใต้สะพานสวนสนุกของ GTA ไหม <laughs> ไม่ส่งพิกัดด้วย ส่งแค่รูป โอเค ขอก๊อปรูปก่อนนะ เดี๋ยวนะอันนี้ไม่ใช่ อ๋อไม่ใช่ไอ้เหี้ย โอเค ก๊อปมา เพิ่มรูป ก๊อป แล้วเรามาดูคอมเมนต์กันนะครับ ดูคอมเมนต์ว่าแต่ละคน <laughs> ผู้โชคดี โอเคผู้โชค หรือ โอเค ผู้โชคดีผู้โชคดี ผู้โชคดี เราต้องโพสต์ไปอย่างนี้ ไม่นั้น เขาไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวมีคนขึ้นเขามาเสียเปล่าประโยชน์ แล้วประเด็นคือคุณจะลงเขาไงวะเนี่ย <laughs> ขึ้นได้แต่ลงไม่ได้ ช่องทาง ติดต่อหน่อยครับ
ไงนี่ไงพี่ชายคนนี้ใช่ไหมจัดกิจกรรมอะไรเนี่ยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ครับ
เออทำ YouTube ไว้เนี่ย
ทำครับ
นี่เนี่ยพี่ชาเบลเจตจวนละ
เอ
พี่ครับ
อไม่เมื่อกี้มีผู้โชคดีไปแล้วครับ
ไม่
ชอบ
ไม่รู้แล้วรู้แล้ว
ไม่ผม จะดูช่องอะช่องชื่ออะไร
อ๋อ EX People TV ครับ
EX
ครับ แล้วก็ PEPO ครับ แล้วก็ TV มันจะหายากนิดนึงอ่ะ
ใช่ไหม EX People TV นี่
ใช่ครับ เราจะมี2คลิปที่เกี่ยวกับ GTA ครับ2คลิปล่าสุด
อ่าหนูเห็นแล้ว หนูติดตามไว้นะ
ครับ ครับผมครับ เดี๋ยวไปฟาร์มหินก่อน แล้วคืนนี้อาจจะเจอกัน
เจอกันครับเจอกันฮะ
โอเคครับ
ครับ โอ้อันนี้ตั้งใจขึ้นมากันขนาดนี้เลยเหรอ <laughs>
ไม่จะขึ้นมาดูไงเห็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะเห็น
ใช่
เออ
พี่ทำก็ว่าจะขึ้นมาดูว่าพี่ทำอะไรครับ
ทำนี่ของจริงของจังตามนั้นอ่ะเพชร2ก้อนอ่ะ
อ่าหนูเห็นแล้วหนูเห็น
เพราะอันนี้มันน่าจะยากอยู่อ่ะเพราะมันขึ้นบนเขาไง
ใช่แล้วพี่ก็ขับขึ้นมาเลยนะสุดยอด
ใช่ ขับมาตั้งแต่ด้านนู้นด้านขวา
โหอ้าวพี่ขึ้นฝั่งนู้นมาเหรอ
ใช่
ฝั่งนู้นชันมากเลยนะ
ใช่ก็ขับไปอ่ะ
ครับ
ไอ้นี่ขอบอกเลยนะว่าเพิ่งเล่น GTA แค่2วันที่แล้วอ่ะ
ดีดีอันนี้ดี
คือซื้อเกมมานานแล้วอะแต่แค่ยังไม่เคยเล่น GTA อ่ะเพราะว่าคอมในตอนนั้นสเปคมันกากมากอ่ะ
อ๋อ
ตอนอันนี้คือสเปคเพิ่งมาได้ดีก็เลยลองเล่นดู
เหรอ อ๋อ <laughs> แล้วก็มีคอนเทนต์เลยดูดิ
<laughs> เราต้องมีคอนเทนต์อย่างนี้แหละคลิปนี้อาจจะลงภายไม่กี่ชั่วโมงนี่แหละ
อืม
ทำเทนเนี่ย
ครับ
ขับลงไปเลยเนี่ย <laughs> ทิ้งลงเขาไป
<laughs> เดี๋ยว
พุ่งลงไปเลยนะ
พันหนึ่งเลยนะ1,100เลยนะบวกกันอีก800เอ้ย
2,000ตรงนี้2,000 นะสูง
เดี๋ยวนะ 800กับ800ก็ประมาณ1,600ใช่ไหม2,600เลยนะ
อะไรอ่ะ
เงินค่ารักษา เอารถมาด้วย แล้วก็เอาเพิ่มเลือดเพิ่ม
เอาค่าพาวด้วยเนาะ
ดู เดี๋ยวผมทำให้ดูแค่นั้นแหละไป
ก็แย่แหละไปเจอกันครับ
ได้อะ <laughs>
เจอกัน
คุณปีโป้
ครับ
ครับ
เหรอชื่อปีโป้หรือว่าชื่อเอก
ชื่อปีโป้ครับ
ปีโป้โอเคนะเจอกัน
แต่ชอบชื่อคำหน้าว่า EA ครับ
อ่าโอเคนะ
<laughs> ครับ
ได้
ไปก่อนนะครับ
ครับเจอกัน ก็เจอ
ทำคอนเทนต์แบบไม่เหมือนใครด้วยนะประเด็นกูอะ <laughs> ลงเขา ค่อยๆลงค่อยๆลงคลิปนี้จะไม่ตัดนะ <laughs> ดูทักษะการลงเขาหน่อย ตรงนู้นน่าจะง่ายว่ะแต่รู้สึกว่าน่าจะมีโขดหินเยอะว่ะเอาบนเขานี่แหละ ไม่รู้นะไม่เคยมาเพราะอย่าลืมว่าเกมนี้ผมซื้อมานานก็จริงแต่ว่า ด้วยความที่เป็นสเปคคอมเก่าก็เลยเล่นไม่ได้ก็เลยยังไม่ได้เล่น ก็เลยยังไม่เคยขึ้นบนเขานี้เคยจริงๆจังๆเลย นะ ตอนแรกที่ผมคิดว่าขึ้นบนเขามาเพราะว่ามันมีคลิปที่เกี่ยวกับเรื่องแนวสยองขวัญอยู่ในเกม GTA ไงก็เลยลองคิดดูเข้ามาบนนี้น่าจะได้อยู่อะ แต่ก็วิวสวยนะเอาจริงๆสวยนะวิวสวยมาก อย่างเงี้ยสวย สวยจริง <laughs> ดีแล้วที่ไม่ขึ้นกระดกนั่นอ่ะ มันกระดกสูงเลยอ่ะ มาทางไหนกลับไปทางนั้น <laughs> โอ้ เดี๋ยวนะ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  เกือบแล้วรถกู ไอ้รถคันนี้คือรถเริ่มต้นนะครับเพราะว่าไอ้รถเริ่มต้นเข้ามาในเซิร์ฟนี้คือเป็นรถแจกนะครับผม รถเริ่มต้นเลย ก็คิดดูว่ามันไม่มีใครเอารถเริ่มต้นมาขึ้นเขาหรอกถูกปะ นอกจากคนบ้า ว่าตัวเอง <laughs> มึงคิดออกเมื่อกี้อะ <laughs> เอาแล้วไม่ เราจะไปพื้นที่ขุดแร่กันนะครับผม แมว ฮัลโหลสวัสดีครับ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ
ได้ยินเปล่า
ได้ยินครับได้ยินครับ
ว่าไงครับ
ไอ้นี่มันทำอะไรครับรถเสียเหรอครับ
เอาเปล่าอะ ใส่เลื่อนเพลงเล่น
อ๋อ คือผมไปขึ้นเขาครับแล้วก็ประกาศขายครับว่าใครมีใครไอ้ได้ขายหิน 4,500 แถมฟรีเพชร2ก้อนครับ ที่ประกาศขาย ประกาศขายไม่นานนี้แหละครับ
ทำไมครับ
อ๋อผมทำ มีคอนเทนต์น่ะผมก็เลยคิดว่าขึ้นบนเขาอ่ะมันน่าจะดีอ่ะ
อ๋อ
ก็ไม่กล่าวว่าจะมีใครมา
ไม่มีใครมาไหม
มีสิครับ
รอจะดี
หลายคนเลยอ่ะ เขาก็ได้ไปอ่ะ 4,500 แถมฟรีเพชรก้อนเอ้ยเพชร2ก้อน
เอส ดีดีเลย
ใช่ครับดีเลยครับเพชร2ก้อน
ลุงยี่เดี๋ยวผมตามหาบ้างดีกว่า
<laughs>
แต่ไม่น่าทันรถแรงๆ
เอ้ย เดี๋ยวคืนนี้อาจจะมีผมประกาศอีกรอบนึงครับตอนนี้ขอฟาร์มหินก่อน
ครับ
ครับไปก่อนนะครับ เปิดเพลงแดนซ์เลยอ่ะเอ้ยแต่เท่ดีว่ะโอ้ยนั่นมันรถเริ่มต้นนะ แต่แต่งเท่มากโอเค นั่นอะไรวะ ทำคอนเทนต์นะครับผมก็ มันต้องทำอย่างนี้แหละคอนเทนต์อะ คอนเทนต์ใน GTA มันต้องอย่างนี้ เฟี้ยวจริงไอ้เหี้ยมีคนไม่เชื่อด้วยนะเว้ยว่าได้อะ <laughs> ถูกปะ ไอ้เหี้ย คือมันหนึ่งเลยมันไม่มีใครเชื่อหรอกว่า เขาจะขายของกันอย่างนี้จริงๆเอ้ยผมจะขายของงั้นจริงๆแต่ ด้วยความที่ว่าผมยังไงก็ขายอย่างนี้อยู่แล้วใช่ปะล่ะ อะไรไม่ค่อยเป็นไรบ้าง ผมก็ตั้งใจจะขายอย่างนี้อยู่แล้วตั้งแต่แรกอีกแล้วมันเป็นคอนเทนต์นะ ก็ ไอ้พวกแถบเนี่ยคือมันเป็นของที่เขาควรจะได้นะเอาจริงๆปีน คิดดูขับรถขึ้นเขาอ่ะถ้านึกสภาพว่าขับรถไม่ดีอ่ะ ตกตายได้เลยนะประเด็นอ่ะ หาว่า ก็ไม่กล่าวว่าเขาจะขึ้นมาทางนั้นจริงๆ ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวผมขอกินอาหารก่อนแล้วก็จะตัดต่อคลิปก่อนนะ แล้วก็กลับมาฟาร์มของอีกรอบหนึ่งในคืนนี้ แล้วก็จะทำคลิปอีกรอบหนึ่งนะ แล้วก็อาจจะมีคลิปอันที่5คือคลิปรวมของวันนี้ นะเข้าใจนะ แมว กินอาหารให้เต็มก่อนนะแล้วค่อยไปเก็บรถแล้วก็ออกจากเกม สวัสดีครับ มีอะไรเหรอครับ ลืมปิดรถลืมปิดรถลืมปิดรถ ฮัลโหลครับมีอะไรเหรอครับ
อ๋อพี่ชายผมลืมเปิดไมค์อะ
อ๋อเหรอ
พี่ชายอย่าจอดรถตรงนี้นะครับพอดีหมอเขาให้จอดฝั่งนู้นน่ะ
อ๋อเหรอโอเคครับโอเคครับ
ครับ
อ๋อหลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อย
ครับผม
อ๋อเมื่อกี้ อ๋อเซอร์ตรี30 นาทีอุ้ยแต่ตัดต่อคลิปแป๊บเดียว ไม่ยาก เดี๋ยวนะคุ้นๆนะสองคนเนี้ย เดี๋ยวนะ
ไม่ตกแตกนะ
โย่ว่าไงใช่สองคนที่ขึ้นข้างบนปะ บนเขาอะ
ใช่ครับแต่ไม่ใช่ป๊าป๊าหนูดิ
อ๋อเหรอ อ๋อใช่เลยใช่ปะใช่ปะคนที่ขึ้นบนเขาเมื่อกี้
ครับครับว่าไงครับ
โอ้โหขับบัดดี้ไวจัง
ใช่ครับ ป๊าขึ้นไปบนเขามาเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเคครับไว้เจอกันครับพี่ชาย
ครับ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 เย็นนี้เย็นนี้เย็นนี้
ครับ
โอเค มาที่นี่สักที <laughs> เป็นเที่ยอะไรกันโรงพยาบาลวะเนี่ยโอเคถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันนะครับก็ จะเอาคลิปนี้ไปตัดต่ออย่างด่วนนะ สักประมาณชั่วโมงหนึ่ง2 ชั่วโมงอะไรประมาณนี้ก็ ต้องฟาร์มหินต่อฟาร์มหินประมาณ 3-4 ชั่วโมง เยอะเหมือนกันนะโอเคต้องขอตัวก่อนละ บ๊ายบาย เฮ้ย เมื่อกี้จะบอกว่าบ๊ายบายแต่เสือกเบอร์อีกนิดนึง โอเคต้องขอตัวก่อนละ บ๊ายบาย เสียงเข้มมันก็แปลกๆดีนะ